ได้
อืม
ผมว่านะโรนัลโดเนี่ย ดังเป็นอันดับหนึ่งจริง แต่ว่าการวางตัวสู้ป๋องกพลไม่ได้
อือฮึ <laughs>
ป๋องกพลมึงดูดิอายุขนาดนั้นเนี้ย
เออ
ไปทุกที่
คนก็ยังด่า
อืม
แล้วคนยังจ้างไปทุกที่ทั้งที่
อืม
ผีเกิดจากผีนะไปบอล
บ้าเพี้ยน
อืมมาแย่ง
ไป
ไปร้องเพลงด้วยตอน
งาน
งานเด็ก
หลัง
เขาอีกเออ
โอ้โหไปงานเด็กกันนะพี่ช่วงหลังเนี่ย
เออแย่งงานเขาตลอดอ่ะ
แล้วมีคนถามว่าป๋องกพล
แล้วพวกเราเคยไปทำรายการผีไหม
ไม่
ไม่เคย
เออก็นี่ไง
เคย
เขาดักหมดนะ
เออใช่ไหม
เขาดักไว้หมดเลยอ่ะ
อ่า
พี่จอมเนี่ยก็ไป รายการผีได้มีเรื่องผีเล่าพี่เคยไปไหมล่ะเขาเคย
อ่า ไม่มี
ไปพี่ต๊อบไปแต่รายการหีนะพี่
อืม
<laughs> มึงไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปคนเดียว
เฮียทำไมมึงไม่
ที่ไหนจัดไม่ที่ไหนจัดดีกว่า
อินไวต์กูเลยเฮีย
เนี่ยมีคนถามบอ้กพี่ป๋องเล่นในบอลเจ็ดสีไหมโอ้พี่
เอ ย
อืม
ป๋องไม่ได้เล่นหรอกเขาก็ชอบว่าเขาเนี่ยเก่งเกินจากตรงนั้นไปแล้ว
เขาเก่งไปแล้วเนี่ยมีคนบอกว่าคาวานี่มีประโยชน์กว่าเยอะ
อืม
มุ่งมั่นทุ่มเท
เขานี่ตอนนี้ไปอยู่อะไรเซบีย่า
ใช่ใช่ใช่หมุนมันมากเลย
บาเลนเซียบาเลนเซีย
ไอ้บาเลนเซียบาเลนเซีย
แต่ยังไม่ได้อายุ
นี่ใน YouTube เนี่ยใน YouTube บอก
เฮ้ยแต่เขาวันนี้ไปเล่นบาเลนเซียยิงด้วยนะ
อืม
เล่นแบบเล่นง่ายกว่าเยอะพี่เล่นง่ายกว่าพรีเมียร์เยอะ
อืม
อืม
มีคนบอกว่าผีน่าจะสูงกว่าหงส์นะเพราะผีอยู่เมนหงส์อยู่ในน้ำ
อืม อืม
ไอสัตว์หงกูตอนนี้ลงล่างเลยพี่ซอเสื้อปีอะไรครับพี่มิลานเชิญนักเตะ
เออ
ไอ้เหี้ย
กูขอ30,000
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาหน่อยครับอ๋อโตโน่
ปองอะปอง
อ๋อป๋อง
เฮ้ย
พี่ป๋องนี่
พี่ปองเจ้าพระยาไง
ข้ามมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อ๋อ
อันนู้นเขาน้ำโขง
ทำไมเขาไม่จมน้ำวะพี่ป๋องกูอยากรู้
พี่ป๋องก็ข้ามเจ้าพระยาหนึ่งแล้วก็ไปเจ้าพระยาสอง
เขา ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นอาบอบนวดครับพี่
อันนั้นลงไอ้อะไร
แล้วก็ไปพระยาเจ้าพระยาสามแล้วไปขึ้นฝั่งที่วาเลนไทน์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงหัวเราะมึงรู้ได้ไง
เออ
กูตามอยู่
อาจารย์ปะ
กูดู Google กูดูพันทิป
เออกูว่าเดี๋ยวต้องเชิญพี่จ่องพี่จ่องอะไรวะ
พี่จ่องอะไรวะ
สอง
พี่ป๋องมาหน่อย
พี่ป๋องกับพี่จอมพี่จ่อง
พี่ ป๋องมาหน่อยช่วงนี้ไปเดินโอ้ตอนนี้เขาไปเดินสาย
คาราบาวนะ
นี่
เออ
แบรนด์หนึ่ง
คาราบาว
ต่างจังหวัดไปต่างจังหวัด
โอ้โหไปแล้วก็ไปโม้เรื่องพวกนี้ให้เด็กฟังอ่ะ
เออเออ
แล้วมันมาเข้ารายการเราบ้างอ่ะไอ้แบรนด์นั้นอ่ะ รายการอย่างเงี้ยไม่เข้าไปเข้าอะไรของป๋อง
กูไม่รู้
นั่นน่ะดิเออ
เอาป๋องเอาอะไรไป
เป็น brand ambassador อ่ะ
เออ
เอาคนเป็นเบาหวานอ่ะ
คนตั้งเยอะแยะ คนตั้งเยอะแยะหรือว่า เราต้องทำอย่างนั้นวะเราต้องเป็น way แบบอวยตัวเอง เล่นบ้าๆแล้วได้งาน
กูเคยได้ไปแล้วไปเข้าอะไรก่อคนด่าไอ้คุ้ยไอ้เพ้อ กูเลิกดีกว่าเยอะ อ่ะก็พี่จอมสุดท้ายคิดว่าแมนยูผลงานแบบเนี้ยปีนี้
เออ
จบ top four ไหม
ก็ยังเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
คือตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าสองนัดล่าสุดเนี่ยแมนยูแม่งเล่นดีจริงๆนะเล่น
ครับ
press ขึ้นไปแต่ว่า แมนยูอ่ะต้องดูยาวๆเพราะว่าไอตอนโอเลกุนาโซชาอยู่มันมีช่วงแบบนี้
เออเออ
เสร็จแล้วอยู่ดีๆเนี่ย3-4
ครับ
นัดอยู่ดีๆแม่งฮวบลงอีก
ไปเลย
อืมอืมอืม
นึกออกไหมคือขอดูอีกขอดูยาวๆหน่อยเพราะว่าไอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันไม่ใช่มันเพิ่งเคยเกิดขึ้นมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันมีมาตลอดตอนโชเซ่มูรินโญ่อยู่ก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
แต่สิ่ง
แล้วก็อยู่ดีๆก็มาตรฐานรักษาไม่ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมว่ามันดีขึ้นตรงที่ว่า
เออ เออ
มันไม่มีตัวแบบบล็อกบาร์
อืม
ไม่มีตัวแบบลินการ์ดที่แบบมาแบบเหี้ยแบบตลกไปวันๆน่ะทุกตอนนี้ทุกคนแม่ง
อ่าอ่า อ่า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 
passion มันมาหมด
อ่า passion ดี
เออ
ผมว่าเอริกเทนฮากก็ไม่เอาแบบนั้นอยู่ดี
ใช่ใช่ถูกเพราะฉะนั้นมันโอกาสจะเป็นไงมัน
อืม แต่สิ่งที่เห็นแล้วซอคือมันดีขึ้นจริงๆ
ใช่ครับ
เห็นด้วยตาเลยเนี่ยเกม
เออ
โอ้ยแค่ดูเฮีย
รับมันดีขึ้น
วิ
สถิติของ
นัย
อ่า
วิ่งมันก็วิ่ง
วิ่งเยอะแล้ว
รูปแบบการเล่น
เยอะเยอะ
เออ
ดีขึ้นเพียงแต่ว่าอาจจังหวะสุดท้ายอาจจะยังนิดๆหน่อยๆอยู่
กว่าเดิม
อืม
ยังอาจจะยังไม่คมอย่างมันเจอสเปอร์อ่ะโอ้โหมึงยิงไป29
แต่นี่ก็
ครั้งอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมึงได้แค่2
ไป
ลูกอ่ะ
ฉลับเข้าซะงั้นเออ
อ่า
สร้างโอกาสคือก็เรียกขยันอะ
เออ
อืม
ขยันมากขึ้นชัดเจน
ใช่ใช่
อืม
ก็
วินัยดีอะไรเงี้ย
แฟนแมนยูบอกว่าปีนี้เชียร์สนุก
ใช่ใช่
อืม
สุดท้ายอะผมว่าจบที่ไหนไม่สำคัญเชียร์ให้สนุกเชียร์สนุก
ขอให้สนุกเออ
แล้วคิดว่าใครจะเป็น
อะมันก็โอเค
top 4เอาดีๆแบบ
อืม
เออ
แมนซีเนี่ยแชมป์อยู่แล้ว
แมนซีอาร์เซนอล
แมนซีผมนะเอาผมก่อนไหม
มาพี่
แมนซีอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูล
ครับ
เฮ้ย
เออ
อืม
แล้วเชลซีจะเปิดหลุดเหรอพี่
หลุด
สุด
ผมว่าแมนซีอาร์เซนอล
ก็ดีเอาผมอันนี้ผม อืม
อ่า <coughs> ลิเวอร์พูล
อืม
แมนยู
นี
อืม
ลิเวอ่ร์พูลกลับมาที่3จบที่3ในมุมเบิร์น
อืม
โอ้ มันถ้าเบียนสองคนอ่ะ ถ้ามันเล่นเกียทุกอาทิตย์เหมือนที่เล่นกับ เมสซี่อ่ะโอ้โหยังไงก็ได้อะ
โอเค ซอ
ผมก็คิดว่าอย่างนี้เหมือนกันแมนยูแล้วก็ แมนซีอาร์เซนอลนี่คือผมว่าแน่นอนอยู่แล้วก็ผมว่ามันมีน่าจะมีแมนยูอีกทีมนึงแล้ว ก็ต้องไปดูอ่ะผมว่า
อืม
เฮียเนี่ย
จริงๆลิเวอร์พูล
ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ไม่จริงผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลยังศักยภาพดีอยู่แต่ว่าถ้าไม่เสริมเลยอ่ะ
<laughs> เออ
มันก็เหนื่อยมากนะลิเวอร์พูลถ้าสมมติเป็นแบบเนี้ย
ใช่
ตลาดเปิด ก่อน รุ่นช่วงบอลโลกใช่ไหม
มึงเอาที่ไหนถ้าสี่มุมเมืองมันเปิด
หลังบอลโลกหลังบอลโลก
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตลาดไทยตลาดไทย
แล้วตอนนี้
ผมคิดเหมือนพี่จอมอ่ะแมนยูลิเวอร์พูลอ่ะ
ไอ้คุย
เออ
ตอนเนี้ยณตอนนี้นะ
ผม มอง ไม่เหมือนกันแมนซีอาร์เซนอลใช่สเปอร์
อืม
อืม
แมนยู
อืม
อืมสเปอร์ผมก็คิดว่าไม่ยังไม่ถึงว่ะ
ผมมองลิเวอร์พูลหลุด
สเปอร์ผมยังไม่ถึง
ถ่อมตัวไอ้ต๊อบไอ้ยิบหาย
ไม่แต่ได้เปรียบนะได้แบบคนที่มาให้ฟอร์มดีในบอลโลกอ่ะเฮ้ย
เออ
อืม
เฮียคนนี้มาเฮียแม่งเอาเลยซื้อ
เออซื้อเลยอย่างเงี้ย
คือผมแค่รู้สึกเฮียพอเห็นเล่นอะ
เลย
passion มัน
อืม หายหมดเลยอะนะ
ไม่ passion หรอกแม่งไม่
มันเหนื่อย
วิ่งไม่ไหวแล้ว
คือผมให้ลิเวอร์พูลติดอะผมยังเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปมันฝีมือ
โอ้โหชีฝีมือเนี่ย
เออเนี่ยผม ยังคิดว่า
เออเชื่อว่า
มันเปลี่ยนระบบ
มาตรฐาน
ฝีมือช่วยได้
ผมว่ามันเปลี่ยนระบบยังได้เลย
อ่า
มาตรฐานมันดีอ่ะผมยังคิด
อ่า
แต่ต้องเอาเคอร์ติสโจนออก
ว่ามาตรฐานดี
ยีดีอาสอะดีอาสแม่งก็
ก่อนไอ้สัตว์
เคอร์ติสโจนเหรอ
แบบ
ต้องเอาออกก่อน
ลงมาแล้วเหรอ
เย็ดแม่ลงแล้ว
เพิ่งลงมาเลยนะ
เออโดนเปลี่ยนออกด้วย
เพิ่งลงเองนะ
เออ
วนเมนุสาวรีย์เลยเฮีย
เออแต่มันชอบวนมากเลยมันชอบวน
มันชอบวนแต่ตัวไม่มีอ่ะ
เออ
เฮียก็ต้องใช้
ต้องเล่นก่อน
ผมไปอนุสาวรีย์
นะ ก็ประมาณนี้
วัว ผมเป็นอนุสาวรีย์
ครับ
ประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ
ชอบ